สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้นะคะถือเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ เหมียวได้มีโอกาสได้มาตอบคำถามทุกๆคนนะคะ ที่ถามกันมาเยอะเหมือนกันนะคะว่าเหมียวนะคะเริ่มต้นเทรดหุ้นได้ยังไงนะคะ อันดับแรกเลยในการเทรดหุ้นของเหมียวนะคะ ก็คือการปรับ mindset ของตัวเองค่ะ ทุกคนก็คือประมาณว่า เหมียวนะคะทำงานประจำมานะคะ ก็อยากจะแบบหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มนะคะ จากงานประจำเนี่ยที่ทำอยู่นะคะ มันไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ในอนาคตด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยปรับความคิดตัวเองใหม่ mindset ตัวเองใหม่นะคะ ว่าจะหาวิธีไหนในการให้เงินอ่ะมันงอกเงยนะคะ นอกจากการที่เราฝากอยู่ในบัญชีออมทรัพย์แล้วนะคะ ซึ่งต่างก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าดอกเบี้ยในบัญชีออมทรัพย์เนี่ยมันได้น้อยนิดนะคะ เหมียวก็เลยไปหาวิธีการนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ ก็ย้อนไปเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วค่ะทุกคน ก่อนหน้าที่เหมียวจะมารู้จักตัวหุ้นเนี่ยก็เหมียวไปเทรดตัว Forex มาก่อนนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะขอเตือนทุกๆคนนะคะ ที่เป็นมือใหม่เลยนะคะ ระวังนะคะ ตลาด Forex น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ทุกคน มันมีความเสี่ยงสูงมากๆนะคะทำให้พอร์ตแตกทำให้เงินเราหายไปได้เลยนะคะ ก็คือล้างพอร์ตไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเทคนิคหรือว่าไม่มีความรู้ที่ชำนาญจริงๆนะคะ ในตัว Forex เนาะเหมียวก็สูญสิ้นเงินทุนจากในส่วน Forex ไปอ่ะเกือบปีเลยนะคะ ก็สูญสิ้นไปเยอะเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ห่างหายไปเลยค่ะ ทุกคนไม่สนใจและตลาด Forex นะคะ ตอนนั้นใครเตือนก็ไม่ฟังนะคะ พี่ที่ทำงานเตือนก็ไม่ฟังนะคะ หัวหน้าเตือนก็ไม่ฟังนะคะ ก็ยังรั้นไปเทรด Forex เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ก็เลยทำให้แบบ ขาดทุนย่อยยับเลยนะคะ เล่นทีไรก็เสียทุกทีเสียทุกทีมันเหมือนการพนันนะคะทุกคน เหมียวก็เลยไม่สนใจเลยนะคะ จากนั้นมาก็มาเริ่มคิดใหม่นะคะ มาเริ่มคิดใหม่ก็มานั่งคิดเนี่ยแหละค่ะ มานั่งคิดว่าจะทำยังไงดีที่แบบมันมีวิธีการลงทุนแบบไหนบ้างที่ มันไม่ล้างพอร์ตเราหรือว่าเงินเราไม่หายไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมียวก็เลยไปค้นหาใน Google นะคะ ก็ไปเจอหุ้นไทยนี่แหละค่ะ ก็เลยได้ไปเปิดบัญชีนะคะ เปิดบัญชี Cash Balance นะคะ กับหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็เปิดบัญชีไปตามที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำค่ะ รู้แค่ว่ามันไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเปิดบัญชี ไม่มีการฝากขั้นต่ำนะคะ ตอนนั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันไม่ล้างพอร์ต แล้วก็มันไม่ทำให้พอร์ตแตกด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเหมียวก็ได้ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มนะคะ ว่าหุ้นเนี่ยมันคืออะไร การที่เรามาลงทุนในหุ้นเนี่ย เราต้องการอะไรแบบไหนใช่ไหมคะ เหมียวก็มานั่งอ่านนั่งศึกษานี่แหละค่ะ ทุกคนทั้งใน Google บ้างนะคะ YouTube บ้างนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์บ้างค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็ได้มาเทรดตัว Click to Win เป็นการแบบเทรด demo นะคะ เขาก็จะให้เงินมาประมาณ 5 ล้านหรือ 10 ล้านเนี่ยค่ะ ตอนนั้นนะคะจำไม่ได้ แล้วทีนี้ก็ ให้ทดลองเทรดว่ามันซื้อขายแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละเทรดแบบ demo ไปนะคะก็ได้ทำการฝากเงินเข้าไปในบัญชี cash balance นะคะตอนนั้นจำได้ว่าฝากไปประมาณ500 บาทค่ะทุกคนก็ไปเดินไปฝากที่ธนาคารกรุงเทพนี่แหละค่ะฝากเข้าบัญชีหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะก็ทำการซื้อขายตอนนั้นหุ้นตัวแรกที่ซื้อไปเนี่ย จำได้ว่าเป็นหุ้นปั่นนะทุกคนเป็นหุ้นปั่นคือหุ้นมันเพิ่งจะเข้ามาถ้าใครนะคะได้เปิดบัญชีหุ้นเอาไว้นะคะหรือว่ากับโบรกเกอร์ใดๆก็ตามเนี่ยเขาจะมีกลุ่มไลน์ใช่ไหมคะให้เราเข้าไปแล้วเขาก็จะบอกว่าวันนี้มีหุ้นตัวไหนเด่นมีแนวรับแนวต้านยังไงอย่างนี้ค่ะเหมียวก็เลยได้เข้าไปซื้อหุ้นตามที่เขาบอกนี่แหละทุกคนเป็นหุ้นเข้ามาใหม่แบบราคาวิ่งแรงมากนะคะซื้อไปวันแรกเนี่ยประมาณ10,000 หุ้นนะคะแล้วหุ้นมันปรับตัวขึ้นแต่ตอนนั้นบอกไว้เลยว่าหุ้นตัวนี้มันไม่ได้ราคาแพงนะราคาประมาณ70 สตางค์หรือ80 สตางค์นี่แหละค่ะไม่ถึงบาทด้วยซ้ำนะคะตอนนั้นก็ซื้อไป10,000 หุ้นนะคะทุกคนแล้วทีนี้ก็ราคามันบวกมันวิ่งค่ะได้ใจค่ะทุกคนซื้อเข้าไปอีกค่ะอีก10,000 หุ้นนะคะทุกคนคือแบบเฮ้ย เราซื้อเข้าไปแล้วแบบมันได้ราคาดีอะไรเงี้ยแล้วมันบวกเพิ่มแล้วพอร์ตเราเขียวพอร์ตเราไม่แดงคือแบบดีใจอ่ะคือแบบประมาณว่าเข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ยฉันก็ได้กำไรแล้วอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ที่ไหนได้ไม่ขายค่ะก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะประมาณ 2-3 วันนี่แหละค่ะกลับมาดูนะคะหุ้นตัวนี้นะปั่นมากเกินไปค่ะติด T1 ค่ะทุกคนก็นะติด cash balance ไปนะคะก็ หุ้นนั้นนะคะราคาหุ้นนั้นอ่ะมันจากที่เหมียวซื้อไปประมาณ 70-80 สตางค์เนี่ยมันบวกขึ้นไปประมาณเกือบ2 บาทนะแล้วมันก็ร่วงรูดลงมานะคะทุกคนร่วงแบบเยอะมากๆอ่ะแล้วขาดทุนอ่ะเหมียวต้องแบบเฮ้ยทำไมมันร่วงแบบเยอะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็แบบกลัวนะคะมือใหม่เนาะวันนั้นอ่ะกลัวมากๆก็เลยรีบขายตัดขาดทุนเขาบอกว่าให้รีบ cut loss นะถ้าแบบประมาณว่าถ้ามันร่วงมาเยอะๆเนี่ยให้รีบ cut loss นะอะไรประมาณนี้นะคะตอนนั้นนะคะก็ cut loss ไปจ้ะแล้วก็ขาดทุนย่อยยับเลยนะคะตอนนั้นนะคะกับหุ้นปั่นนะคะแล้วหลังจากนั้นมานะคะเหมียวก็บอกตัวเองตลอดเลยนะคะว่าอย่าไปยุ่งกับหุ้นปั่นอีกนะคะเหมียวจะไม่ไปยุ่งกับหุ้นปั่นหุ้นกระแสหรือว่าหุ้นที่เป็นข่าวอยู่นะคะเหมียวก็เลยปรับทัศนคติใหม่ถอยออกมานะคะทุกคนมานั่งอ่านนั่งศึกษาใหม่นะคะในเว็บไซต์ตลาดทรัพย์เนี่ยแหละว่ามันมีหุ้นแบบไหนบ้างที่แบบไม่ใช่หุ้นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะเหมียวก็ไปเจอหุ้นที่เป็นดัชนีเซ็ต50ดัชนีเซ็ต100ดัชนีเซ็ต HD นี่แหละที่เขาบอกว่ามันเป็นหุ้นที่มี Market Cap เยอะหุ้นที่เติบโตแล้วหุ้นที่แข็งแกร่งแล้วหุ้นที่มีพื้นฐานดีแล้วก็หุ้นจ่ายปันผลนะคะก็ประมาณว่าไม่ขายไม่ขาดทุนแต่ได้ปันผลเนี่ยแหละค่ะเหมียวก็เลยได้เข้ามาศึกษา หุ้นในดัชนีเซ็ต50ดัชนีเซ็ต100นะคะเพื่อป้องกันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะว่าฉันจะไม่ไปซื้อหุ้นปั่นแบบนี้อีกแล้วหรือว่าหุ้นกระแสแบบนี้อีกแล้วค่ะและต่อมานะคะคำถามที่2นะคะก็ถามว่าเหมียวนะคะไปเรียนเทรดหุ้นมาจากที่ไหนใช่ไหมคะคำตอบก็คือว่าเหมียวยังไม่เคยได้เสียเงินไปลงเรียนคอร์สไหนเลยจริงๆค่ะทุกคนอันนี้สาบานได้เลยนะคะว่ายังไม่เคยเสียเงินไปเรียนหุ้นนะคะไปเรียนเทรดหุ้นมานะคะแต่เหมียวได้มีการไปอบรมฟรีสัมมนาฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทางโบรกเกอร์จัดขึ้นหรือว่าที่ทางตลาดหลักทรัพย์จัดขึ้นนะคะถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก่อนหน้านั้นนะคะเหมียวได้มีการเข้าไปเรียนนะคะเกี่ยวกับตัววงจรหุ้นเกี่ยวกับหุ้นพื้นฐานนี่แหละทางเซ็ตเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนแล้วก็ไปเรียนฟรีนะคะมีแบบเกือบ20 คอร์สหรือ 25 คอร์สนี่แหละทุกคนตั้งแต่ basic พื้นฐานเลยเรียนตั้งแต่ธุรกิจเข้าใจพื้นฐานธุรกิจเลยว่ามันเป็นยังไง GDP แบบไหนส่งออกอะไรยังไงเนี่ยค่ะแล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับการเรียนงบการเงินด้วยนะคะว่างบการเงินแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ละบริษัทเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่เหมียวไปศึกษามานะคะเขาบอกว่าอย่างพวกกลุ่มแบงก์กลุ่มที่เป็นการเงินการธนาคารเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่ได้วัดค่า PE เป็นหลักส่วนใหญ่เขาจะวัดตัว PBV อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นโรงงานหรืออุตสาหกรรมหนักๆหรือว่าใช้เครื่องจักรเยอะๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวที่เป็น EBITDA margin นะคะในการวัด ผลประกอบการกำไรสุทธิอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนคือได้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับตลาดหุ้นเยอะมากนะคะแล้วเขาจะบอกด้วยว่าวิธีการดู bid ยังไงดู offer ยังไงนะคะสอนเทคนิคการใช้ตัวแท่งเทียนด้วยนะคะเบื้องต้นนะคะเนี่ยแหละค่ะเหมียวก็ได้ความรู้เบื้องต้นตัวนี้มานะคะมาต่อยอดนะคะแล้วทีนี้พอเราแบบ นอยหรือว่าพอเรา fail กับตลาดหุ้นเนี่ยเหมียวก็ย้อนกลับไปดูนะคะว่าเอ้ยเรามีจุดบกพร่องตรงไหนเราต้องไปเสริมตรงไหนเข้ามาอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะหลังจากที่เหมียวไปอบรมมาไปสัมมนามานะคะตอนแรกๆเลยนะคะเหมียวก็ได้ไปซื้อหนังสือมาอ่านนะคะซื้อหนังสือเกี่ยวกับตลาดหุ้นนี่แหละค่ะว่าเขาเทรดหุ้นกันยังไงเริ่มต้นแบบไหนนะคะเหมียวก็ไปซื้อหนังสือเล่มนึงมาประมาณ199 บาทนะคะเป็นหนังสือปกสีขาวค่ะทุกคนน่าจะเป็นครึ่ง A4 นะคะซึ่งหนังสือเล่มนั้นนะคะไม่อยู่แล้วนะคะเหมียวซื้อไปเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วนะคะคือเจ้านายเขาได้ขอยืมไปนะคะเขาบอกขอยืมไปอ่านหน่อยเห็นเหมียวแบบศึกษาเรื่องตลาดหุ้นอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ยืมไปจนป่านนี้เขาก็ไม่ได้เอามาคืนนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเหมียวก็พอจำได้แล้วนะคะว่าหนังสือเล่มนี้เขาสอนอะไรแบบไหนบ้างนะคะถ้าใครยังเห็นอยู่นะคะที่ร้าน C1 นะคะลองไปดูนะคะมันจะเป็นปกสีขาวแล้วบอกว่ามือใหม่เทรดหุ้นออนไลน์อะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแล้วต่อมานะคะนอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะเหมียวก็อยากจะศึกษาเรื่องพวก indicator นะคะซึ่งเหมียวก็เจ็บจากตัว forex มาจำฝังใจนะคะเพราะว่านะคะเหมียวไปถามเพื่อนมาว่าเอ้ยเหมียวจะทำยังไงถึงจะแบบมีเทคนิคในการซื้อตัว Forex เนี่ยให้มันได้กำไรอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าไปใช้ตัว indicator สิซึ่ง indicator เนี่ยเหมียวไม่รู้เลยนะคะตอนแรกๆเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้เรื่องเลยนะคะนั่นแหละก็เลยจำฝังใจตอนนั้นมานะคะก็เลยไปหาหนังสือนะคะที่เกี่ยวกับ indicator ที่เขาสอนมาที่เข้าใจนะคะเหมียวก็ไปยืนอ่านแบบครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยนะคะที่ร้าน C1 ยืนอ่านนานมากนะคะจนไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะของคุณปุยประกาศิษย์นะคะเขาสอนเรื่อง MACD เข้าใจมากนะคะเหมียวเข้าใจแบบถ่องแท้เลยนะคะเหมียวก็เลยมาใช้ปรับใช้ในพอร์ตตัวเองดูนะคะก็เลย indicator ตัวแรกที่เหมียวใช้เนี่ยก็คือตัว MACD นี่แหละค่ะทุกคนจากคุณปุยประกาศสิทธิ์นี่แหละเขาแนะนำมานะคะเหมียวก็ได้ไปอ่านไม่ใช่อ่านรอบเดียวนะทุกคนหนังสือที่เหมียวซื้อมาก่อนจะเทรดหุ้นเนี่ยเหมียวอ่านแบบเกิน3รอบอะจำได้เลยว่าอ่านเกิน3รอบนะคะแล้วก็ indicator ต่อมาที่เหมียวได้ศึกษาก็คือตัว RSI นะคะตัว RSI เนี่ยเหมียวตอนแรกนะคะเหมียวศึกษายังไงก็ไม่เข้าใจนะคะพอไปดูคลิปของคุณแพทภาววิทย์กับคุณหยงนะคะเขา อธิบายได้เข้าใจลึกซึ้งมากๆถึงแม้ว่าจะเป็น basic แต่ว่าเอ้ยเรา get อะ get เบื้องต้นอะทุกคนเนี่ยแหละค่ะก็เป็นการเรียนด้วยตัวเองพื้นฐานของเหมียวนะคะพอเรียนเสร็จเหมียวก็มาปรับใช้ในพอร์ตของตัวเองนะคะเรียนผิดบ้างถูกบ้างนะคะเราจะได้จำมาเป็นบทเรียนนะคะตัวไหนที่เราแบบเทรดไปแล้วใช้ไปแล้วมันไม่ได้ผลนะเราขาดทุนนะเหมียวก็จะมาจดเอาไว้นะคะว่าใช้แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะใช้แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยจะได้จำเอาไว้ว่าครั้งต่อไปเนี่ยฉันจะไม่กลับไปทำแบบนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจนะคะเนี่ยแหละค่ะก็สรุปแล้วก็ยังไม่เคยนะคะเสียเงินที่จะไปเรียนเทรดหุ้นเลยนะคะต่อมาค่ะคำถามที่3นะคะทุกคนก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะเหมียวทำอะไรอยู่นะคะอยากจะรู้เหลือเกินว่าเหมียวเป็นเทรดเดอร์ full time หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือว่าเดือนนี้นะเดือนพฤษภาคมเนี่ยเหมียวเป็นเทรดเดอร์ full time ด้วยนะคะนอกจากเทรดเดอร์ full time ด้วยแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีอยู่2อาชีพนะคะทุกคนก็ตกงานอยู่นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือตกงานอยู่นะคะไม่มีงานประจำทำแล้วนะคะก็เดือนที่แล้วก็เพิ่งจะออกจากงานประจำมานะคะก็เลยได้มาเป็นเทรดเดอร์นี่แหละแล้วทีนี้นอกจากเหมียวเทรดหุ้นแล้วนะคะเหมียวก็มาศึกษาเรื่องเทรดตัวฟิวเจอร์บน Binance นะคะถ้าใครติดตามมาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นนะคะว่าเหมียวค่ะเข้าไปเทรดตัวฟิวเจอร์บน Binance บ่อยๆนะคะข้อดีของเขาก็มีนะทุกคนไม่ใช่ว่าข้อเสียจะมีอย่างเดียวนะตัวฟิวเจอร์นะคะมันก็คือว่าเราสามารถเทรดได้2ขานะคะขาขึ้นก็เทรดได้ขาลงก็เทรดได้อย่างทุกวันเนี่ยตอนเนี้ยนะคะ Bitcoin Ethereum เนี่ยหรือว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันร่วงลงมาใช่ไหมคะเหมียวก็ได้ไปเทรดตัวตอนที่มันขาลงนี่แหละทุกคนก็คือไป short นั่นเองนะคะคือ short ซื้อแพงมาขายถูกก็ได้กำไรส่วนต่างประมาณนี้นะคะนี่แหละค่ะข้อดีของตัวฟิวเจอร์ที่สามารถทำให้เหมียวนะคะ มีรายได้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเหมียวนะคะมีเทคนิคในการเทรดตัวฟิวเจอร์ได้กำไรมาแบบไหน แล้วก็มีวิธีการถอนเงินนะคะจากแอป Binance เข้าสู่บัญชีออมทรัพย์เราเพียงไม่กี่นาทีนะคะ ก็คือเหมียวทำกำไรได้เหมียวก็ขายนะคะ ขายเอาเงินเข้ามาก่อน เอามาเก็บไว้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็เหลือไว้นิดนึงในพอร์ต แล้วก็ค่อยเทรดต่อ พอได้กำไรแล้วก็โอนกลับมาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เทคนิคของเหมียวนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้อาชีพของเหมียวนะคะ ตอนนี้ก็ยังว่างงานอยู่นะคะ ทุกคน ต่อมานะคะ คำถามที่ 4 นะคะ ก็คือถามว่านะคะ เหมียวนะคะ เคยติดดอยหรือว่าผิดหวังกับตลาดหุ้นหรือเปล่านะคะ คือคำถามเนี่ยก็ตอบไปแล้วตอนแรกๆนะคะ ว่าเคยผิดหวังนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกว่าเหมียวผิดหวังกับตัวที่ไปซื้อหุ้นปั่นนั่นแหละค่ะ ตัวนั้นนะคะขาดทุนย่อยยับเลยนะคะ ขาดทุนเยอะมากก็แบบขวัญเสียเหมือนกันนะคะ ใจหายเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นแบบเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย หรือฉันจะเลิกเล่นหุ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากตรงนั้นมาน่ะ ที่เทรดหุ้นปั่นตรงนั้นมาก็ยังไม่เข็ดนะทุกคน ทั้งที่สัญญากับตัวเองเอาไว้แล้วนะว่าจะไม่ไปเทรดหุ้นปั่นแต่ใจมันอดไม่ได้นะคะ ในไลน์กลุ่มเขาเด้งมาตลอดค่ะทุกคน ก็เลยได้เข้าไปแล้วก็ผิดหวัง 2-3 รอบ 2-3 รอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะทุกคน คือแบบไม่เคยที่จะมาทำการบ้านเองอ่ะ คือไปฟังแต่คนอื่นเขานะคะ แต่ไม่ได้เอากลับมาคิดวิเคราะห์เองนะคะ มันก็เลยทำให้เราเจ็บตัวนี่แหละค่ะ เหมียวก็เลยแบบนั่นแหละ ก็เลยเข็ดแบบนั้นมา แล้วก็มีห่างหายจากตลาดหุ้นไปประมาณ 2-3 ปีด้วยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะมาจริงจังเนี่ยประมาณช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะ ช่วงปี 2020 เนี่ยแหละค่ะ เพิ่งจะมาจริงจังกับตลาดหุ้นเนี่ยแหละทุกคน แล้วก่อนหน้านั้นก็เสียดายมากๆนะคะ ที่เหมียวอ่ะมีรายได้เยอะนะคะ มีแบบได้โบนัสทีเนี่ยจากตอนนั้นนะคะ ที่ทำงานที่อสังหาแห่งหนึ่งอ่ะ บริษัทอสังหาแห่งหนึ่งอ่ะ ได้โบนัสมาแบบหลักแสนอ่ะ ทุกคนได้โบนัสมาประมาณ 9 เดือนครึ่งอ่ะ แล้วแบบเอาเงินไปไว้ตรงไหนนะคะ ทุกคนเสียดายมากๆเลยนะคะ แทนที่จะแบ่งมาลงทุนบ้าง ทั้งที่ตัวเองได้ไปศึกษาเรื่องนี้มา แต่เอาไปใช้แบบฟุ่มเฟือยอ่ะ คือไม่ได้คิดเลยว่า จะมาเจอวิกฤตแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ทำให้เหมียวนะคะ มีเงินทุนน้อยมากที่จะมาลงทุนในหุ้นนะคะ ถ้าใครติดตามตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นว่าเหมียวลงทุนแบบหลักร้อยหลักพันอะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคน คือเหมียวไม่ได้มีทุนเยอะแบบถึงกับต้องเทรดครั้งหนึ่งรวยเลยนะคะ ก็ค่อยๆเทรดไปเนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็เหมือนกับว่า ทำอะไรเอาไว้นะคะ เหมือนกับว่าเราทำกรรมเอาไว้นะคะ ทุกคนก็ต้องมารับกรรมแบบนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ ตอนที่มีทุนมีเงินเนี่ยก็ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ แต่พอตอนลำบากเนี่ยก็นะ ไม่มีเงินทุนที่จะมาลงทุนค่อยมาคิดถึงตลาดหุ้นนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เหมียวเนี่ยหันมา ศึกษาเรื่องหุ้นมากขึ้น แล้วก็หันมาเปิดหุ้น 2 พอร์ตนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยเหมียวจะถือระยะยาวเลยทุกคนกินปันผลเรื่อยๆนะกินปันผลทุกปีไม่ได้ไปสนใจกับราคามันจะขึ้นจะลงเท่าไหร่ก็ไม่ได้สนใจนะคะ ยกเว้นตอนที่ราคามันร่วงลงมาเยอะๆเนี่ยค่อยหาจังหวะเข้าไปออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลนะ ที่อยู่ในดัชนีเซ็ต50ดัชนี SET HD อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเลือกมาประมาณ 3-4 หุ้นแต่ละ sector กระจายความเสี่ยงกันออกไปเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเทคนิคการออมเงินในหุ้นของเหมียวนะคะ กินเงินปันผลทุกปี ปีละ 2 ครั้งนะคะ เป็น passive income เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ และอีกพอร์ตหนึ่งของเหมียวนะคะ เหมียวก็จะไว้เก็งกำไรระยะสั้นๆเนี่ยค่ะ ก็ไม่ใช่ว่ามีสั้นอย่างเดียวตามรอบนะ เดี๋ยวก็จะมีแบบ run trend บ้างนะคะ ก็คือรอบเนี้ยซื้อเท่านี้พอผ่านประมาณ Q2 Q3 ก็พอมันขึ้นเนี่ยขายอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อีกเทคนิคหนึ่งของเหมียวก็จะเป็นหุ้นแบบหุ้นหากินอ่ะทุกคนก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะคะ ที่เป็นหุ้นหากินของเหมียวนะคะ ก็จะประมาณว่าถ้าเราซื้อช่วงเนี้ยราคามันลงมาแบบเท่านี้แหละเราดูพฤติกรรมราคาหุ้นช่วงนี้แหละมันร่วงลงมาเนี่ยเราเข้าไปซื้อแล้วพอมันกลับตัวขึ้นมาแบบ หลักแบบประมาณไม่เยอะอะประมาณที่เราได้กำไรแล้วเราโอเควันหนึ่งอะเหมียวก็ขายคล้ายๆ day trade นี่แหละทุกคนเป็นหุ้นหากินของเหมียวนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ซื้อวันนี้ขายวันนี้เลย อาจจะซื้อวันนี้ขายอีก 2-3 วันที่มันกลับตัวขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะไม่ได้ run trend นะคะเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคของเหมียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างเหมียวก็เทรดเนี่ยแหละค่ะตัว future เนี่ยค่ะก็ถ้าทุกคนเห็นนะคะเนี่ยค่ะ future มันจะสามารถเทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนไม่มีวันหยุดนะคะ มันก็เลยทำให้เหมียวนะคะสามารถสร้างกำไรหรือว่าสร้างรายได้ได้ตลอดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ต่อมานะคะเหมียวเคยติดดอยไหมนะคะ ก็คือเหมียวอ่ะเคยติดดอยนะ ตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะคะ ก็คือเป็นตัว GC นี่แหละ ตอนนี้ติดอยู่ที่ราคาประมาณ 48 บาทนะคะ แต่ก็ไม่ได้ขายนะคะ เป็นพอร์ตออมด้วยนะคะ แล้วก็พอร์ตเก็งกำไรด้วยก็ไม่ได้ขายไม่ได้ซีเรียสอะไร คือว่าเหมียวเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้วนะคะกำไรต่อเนื่องทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าราคามันย่อลงมาเนี่ย ถ้าเราหมดกระสุนเหมียวก็จะไม่เข้านะคะ ก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ เพราะยังไงใช่ไหมคะเหมียวถือคติที่ว่าหุ้นพื้นฐานดีโดนเทแค่ไหนสุดท้ายมันก็กลับมาค่ะทุกคน คือเหมียวอ่ะเคยลงทุนกับหุ้นตัวนี้มาแล้วนะคะ เหมียวก็เลยรู้พฤติกรรมของมัน ไม่ใช่แค่หุ้นตัวนี้แหละทุกคนหุ้นตัวอื่นๆเหมือนกันอย่างตัวหุ้นแม่เหมือนกันนะคะปตท.เนี่ยเวลาราคาหุ้นมันร่วงมาเยอะๆเนี่ย ต่ำกว่า 35-34 บาทเนี่ยเหมียวก็จะมองหาจังหวะแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงตัว Advance นะคะ คือ Advance เนี่ยเหมียวพูดบ่อยมากๆเลย ช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่ราคามันร่วงลงมาแบบ160 170เนี่ย แล้วตอนนี้เป็นไงทุกคน ราคามันพุ่งขึ้นมาอยู่ที่หลัก 200 แล้วนะคะ ก็คือเวลามันพุ่งเนี่ยมันก็พุ่งเยอะนะคะ หรือ PTTEP อย่างเงี้ย ปตท.สผ.เนี่ย ตอนมันร่วงเนี่ย มันร่วงลงมาหลักประมาณ 90 100 ต้นๆนะคะ แต่ตอนนี้มันขึ้นมาแบบ100กว่าบาทแล้วอะเนี่ยแหละค่ะ เป็นหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลนะคะ โดนเทแค่ไหนสุดท้ายมันก็กลับมาค่ะทุกคนค่ะนี่ก็เป็นคำถาม Q&A ที่ทุกๆคนถามมานะคะ ก็มาตอบให้ทุกคนแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะระมัดระวังในการลงทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าหุ้นทุกตัวที่เหมียวนำมาเป็นยกตัวอย่างเนี่ย ทุกคนจะไปซื้อตามนะ อย่างที่บอกแทบทุกคลิปนะคะอย่าเข้าไปซื้อตามก่อนที่คุณจะนำไปวิเคราะห์ หรือว่านำไปทำการบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะดูคลิปนี้แล้วนะคะ มองว่ามันเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมือใหม่ทุกๆคนนะคะ ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปเกี่ยวกับหุ้นเบื้องต้นมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ